สวัสดีเพื่อนๆเอ่อนี่ก็ผม อธิบายคุณสมบัติพิเศษของกระตั้งเอ่อ ข้อหลักๆก่อนนะครับก็คือ กระตั้งนี่ก็เก็บกักน้ำสามสิบลิตร ก็ มีระบบน้ำสองชั้นดัดแปลงเป็นระบบน้ำสามชั้นได้ ก็ แยกชิ้นส่วนได้มากกว่าสามสิบชิ้น ก็มีระบบปลูกตัว ฟักยาว ปลูกแตงฟ้าปลูกบวบอ้อมได้ ก็มีระบบป้องกันมดขึ้นทำลาย กัดกินต้นปักต้นเล็กหรือว่าต้นว่านเมล็ดก็ อ้อยตากไล่ชนิดจิ้งหรีดตั๊กแตนไล่ชนิดกัดกินไม่ได้นะครับมันมีระบบป้องกัน ก็เปิดดินหน้าบ้านสามารถปลูกพืชผักสวนครัวกินได้ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เปิดดินเปิดซีเมนต์เปิดซีเมนต์ก็ คือ จ่ายอ่านน้ำไม่เลอะเทอะนะครับหน้าบ้านหลังบ้าน ก็ให้เปิดเปิดมาเลยเพิ่มเติมได้ตัวนี้ก็ประกอบยังไม่เสร็จนะครับแต่ผมบอกว่า คือบอกเปิดเปิด ต้องให้เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าผมก็ได้ทำวิดีโอ การผลิต ต้นผลิตแต่ปลูกจากกระตั้ง ก็ ผมทำวิดีโอลงไว้แล้วนะครับใน YouTube การในจองเข้ามาวิดีโออยู่ที่ playlist นะครับจัดหมวดหมู่ไว้แล้วนะครับ ก็ มีหลักฐานการทดลองมากกว่าสามปีแล้วนะครับ ก็ให้เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมได้ นี่ก็ตั้งนี่ก็กระตั้งปูนเปลือยนวัตกรรมใหม่นะครับก็นี่ก็ตัวเทวตาซี นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ไม่เซตกันครับ ผมสอนออนไลน์นะครับหนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้ ก็คือเปิดนุนเข้าบัญชีผมเปิดผลิตกาใกล้เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้นะครับ ก็ยังตามอีกแบบนึงนะครับก็คือ ผมเผยแพร่เป็นสาธารณะนะครับเรื่อง เรื่องการผลิตการวางระบบวางต่อทั้งหมดนะครับก็ให้เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมได้ เผยแพร่เป็นสาธารณะให้เป็น เป็นสาธารณะนะครับทุกคนก็คือมาผลิตจ่ายเองก็ใกล้ได้นะครับแต่ก็ยังไม่จองตั้ง ให้เปิ่นเปื่อนสนับสนุนได้นะครับผมจะมีบัญชีแล้วก็เปิดโอนเข้าบัญชีของผมหนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้นะครับก็คือ เพื่อว่าเปิ่นเปื่อนผมสนับสนุนการทำงานของผม ก็ตัวนี้ก็ถือว่าผมไม่เป็น สาธารณะเพราะว่าสอนออนไลน์หนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้นะครับ หรือว่าใกล้วิธีการผลิตเอ่อเรียกว่าใกล้ไอเดียก็หนึ่งร้อยบาทก็ซื้อได้นะครับให้เปิดมาเลยเพิ่มเติมได้ ก็คลิปนี้ก็ผมไม่เล่แค่นี้ก่อนนะครับ ให้เปิดก็มาเลยเพิ่มเติมนะครับนะ ก็เปิดตกใจก็กดติดตามไว้ก่อนได้นะครับ ตรวจเข้ามาตรวจสอบผู้นานเลยว่าป้านเกณฑ์ไหมถ้าป้านเกณฑ์ก็คือ ก็เข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ ก็ นี่ก็กระทั่งเก็บกักน้ำประหยัดน้ำเจ้าใดก้องใต้นะครับ ที่มีระบบน้ำหมุนเวียน จ่ายแล้วก็กลับไปเก็บที่เดิมแล้วก็เปิดมาจ่ายไม่ได้นะครับก็มีระบบล็อกน้ำ คือฝนตกฝนแรงตั้งระดับน้ำได้ตามต้องการนะครับ ก็ให้เปื่อนก้าวมาเลยเพิ่มเติมนะครับนะก็คลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ